สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปริศนาความรักนะคะ วันนี้มีเมนูไข่น้ำมาฝากค่ะ มาดูกันเลย อันดับแรกนะคะ ตอกไข่2ฟองนะคะ ตีให้เข้ากันค่ะ วิธีการตีนะคะ เหมือนเจียวไข่เลยค่ะ สำหรับเครื่องในคลิปนี้นะคะ จะมีเป็นหอมแดงนะคะ กระเทียมซอย รากผักชี ชะอมนะคะ ผักโรยก็จะมีเป็นต้นหอม ตั้งโอ๋นะคะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศด้วยค่ะ จากนั้นทำการ ตำกระเทียมนะคะ ตำให้พอแตกนะคะ แล้วก็ทำการเตรียมน้ำค่ะ เตรียมน้ำใส่หม้อนะคะ เพื่อตั้งเตานะคะ จากนั้นทำการใส่รากผักชีค่ะ แล้วก็เกลือป่นเล็กน้อยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ใส่กระเทียมที่ตำแล้วลงไปในหม้อได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ใส่หอมแดง กระเทียมซอยลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปได้เลยค่ะ ต้องรอให้น้ำเดือดด้วยนะคะ ในตรงนี้ ใส่ในขณะที่น้ำเดือดนะคะ แล้วก็ใส่ผักได้เลยค่ะ แล้วแต่ความชอบนะคะ ถ้าใครไม่ชอบผักไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แต่ในคลิปนี้ปริศนาใส่ชะอมลงไปค่ะ สังเกตน้ำนะคะ ถ้าน้ำแห้งนะคะ เราสามารถเติมน้ำลงไปได้นะคะ แล้วก็ทำการกดให้ผักจมน้ำนะคะ หรือคนเล็กน้อยนะคะ ผักจะได้สุกนะคะ ทิ้งให้เดือดสักครู่นะคะ จากนั้นทำการใส่ผักโรยที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปในหม้อนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ทำการคนนะคะ แล้วก็กดผักลงไปให้จมน้ำนะคะ ผักจะได้สุกนะคะ ถ้าใครเห็นว่าน้ำแห้งนะคะ สามารถเติมน้ำได้ค่ะ ทำการปิดฝาให้น้ำเดือดนะคะ แล้วมาสังเกตนะคะ หากน้ำเดือดแล้วนะคะ ในตรงนี้เราสามารถทำการคนแล้วก็ชิมนะคะ ปรุงตามที่ต้องการเลยนะคะ และเมื่อน้ำเดือดนะคะ เป็นอันเสร็จค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับเมนูนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และติดตามช่องปริศนาความรักด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ